โอเค สิ่งที่ฉันจะพูดคือมีทางเดียวที่เราจะรอดไปได้ เราต้องเปิดประตูทางออกนั้นให้ได้ ปัญหาคือมันต้องใช้พลังงานสูงมากพอ ตอนนี้มีเครื่องปั่นไฟที่พังอยู่กระจายแถวนี้7เครื่อง ถ้าเราซ่อมได้สัก5เครื่อง มันก็จะมีพลังงานมากพอที่จะเปิดประตูนั่น แล้วเราก็หนีออกไป มีคำถามไหม
ฟังดูเป็นแผนที่เข้าท่าดีนะ
คอยระวังหลังให้กันด้วยล่ะ ดีมาก เริ่มเลย
โทษนะ มีหนึ่งคำถาม
ว่าไง
เราจะซ่อมเครื่องปั่นไฟยังไง
หมายความว่ายังไง
แบบหนึ่งในพวกนายเป็นช่างกลเหรอ เราจะซ่อมเครื่องปั่นไฟยังไง
หมายความว่ายังไงนายก็แค่ ไม่รู้สิ ดึงคันโยกแล้วก็ระบำชาวเกาะ
ไงนะ
ใช่ ก็แค่หมุนเลขแล้วก็พลิกอะไรสักอย่าง
เอาจริงใช่ไหม
ใช่ มันง่ายมากเลย มันก็แค่ต่อสายไฟแล้วก็หมุนลูกบิด
ไงนะ นายหมุนลูก นี่มันบ้าบอชัดๆ
เฟลิกซ์ ทำไมนายต้องทำเรื่องให้มันยากเนี่ย นายก็แค่ไม่รู้สิใส่ไป
ใส่ไป
ใส่ไป
นี่มันเครื่องกลซับซ้อนนะ แล้วแกบอกให้ฉันใส่ไปเนี่ยนะ นี่มันไม่ใช่นิยายนะ
นี่ฉัน นี่ เดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวทำให้ดู เข้าใจไหม พระเจ้า
เห็นไหม ไม่ได้
ขอเวลาสักหน่อยได้ไหม เคสเธอไปเปิดสวิตช์ให้หน่อย
ได้ โอเค
เดี๋ยวไว้นายไปขยับหัวเทียนได้ไหม ใช่ทำได้อยู่แล้ว จะยืนตรงนั้นอีกนานไหมเฟลิกซ์ อย่างน้อยก็มาช่วยหมุนสักอย่างหน่อยสิ
เออ ใช่แน่สิ สักอย่าง ใช่ใช่ไอ้สักอย่างนี่มันอยู่ตรงไหนนะ อยู่ในนี้ใช่ไหมอ๋อเจอละจะหมุนแล้วนะ หมุนสักอย่างแล้ว แล้วก็เคาะวิบวับ แล้วก็ฉลามงับคุณ ฉัน
เห็นไหม นายก็แค่ใส่มันไป
เตรียมเข้าฮอกวอตส์เลยละกัน